ออนคะแม่ทำอันนี้มาให้ออนชอบไหมสวยนะสวยไหมสวยไหมลองใส่ดูไหมคะสวยไหมชอบไหมโอก้าหนูชอบไหมชอบไหมนี่แม่ทำให้หนูเลยนะใส่ดูสิสวยไหมลูกสาวแม่จะสวยไหมนะเอ้ยชอบไหมลูกชอบไหมคะชอบไหมโอ้ยฟิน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 อืมอืมชอบอยู่ชอบจริงๆบ๊ายบายเฮียก่อนบ๊ายบายคิดถึงเฮียจังเลยถึงเฮียไหมคิดถึงเฮียไหมถึงเฮียไหมนั่นย้อนใจช่วยคอแม่ทำให้สวยไหมเฮียเดี๋ยวไม่ใช่ช่วยคอแม่ทำให้สวยไหมเฮียบ๊ายบายก่อนบ๊ายบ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 ๊ายบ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 ๊ายบายบ๊ายบายกวนใจกวนใจกวนใจอ่อนจังแม่ทำไมทำตัวอ่อนหืมทำไมทำตัวอ่อนให้แม่รักชอบทำตัวอ่อนให้แม่รักหมาน่ะหมาแมวหมาแมวมันใจช่วยคอสวยๆทำให้น้องอ่อนเลยโอ้ยโอ้ยทำตัวอ่อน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 เฮ้ยเฮ้ยทำตัวอ่อนทำตัวอ่อนอีกแล้วทำตัวอ่อนอีกแล้วนั่นน่ะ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 โอ้ยมีความสุขมีความสุขมันมีความสุขมันมีความสุขมันมีความสุขอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไรอุ้ยอุ้ยทำไรอ่ะทำไรกับหางตัวเองอืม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 ส่วนอะไรทำอะไรสวยอ่ะก็หนูสวยอ่ะเห็นไหมหนูสวยอ่ะหนูสวยอ่ะทำอะไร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 ก็หนูสวยอ่ะหนูสวยอ่ะอุ้ยแม่เจ้าท้องให้หนูแม่เจ้าท้องให้หนูหน่อยเจ้าท้องให้หนูหน่อยอืมอืมแม่เกาท้องให้หน่อยเกาท้องให้อ่อนหน่อยโอ๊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 ย